ขอบคุณค่ะ
เป็นคนเดิมแต่ไม่ซ้ำมีความแปลกใหม่
เริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
เฮ้ยฝากเพลงได้ด้วย
เฮ้ยเข้าเพลง
ไม่รู้วันนี้จะได้ฟังหรือเปล่า
ไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ฟังไม่ได้เตรียมมา
บอกเลยด้วย
ก็เอ่ออิงเป็นพรีเซนเตอร์คนหนึ่งที่ทำให้เรียกว่าวงการการที่ใช้พรีเซนเตอร์เปลี่ยนไป ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าณวันนี้ครับถ้าเกิดสังเกตสินค้าใหม่ๆที่ให้อิงเข้าเขาเรียกว่าอะไรวะใครเข้าใครก่อนเขาเข้าเธอหรือเธอเข้าเขา
เขาต้องมาเข้าหนูใช่ปะใช่ค่ะทาง marketing
ใช่ค่ะโอเค
ใช่ <laughs>
ข้างล่างใครยักก็ได้ใช่ค่ะ ดูจากวิธีการได้แล้วครับว่าว่าเขาเปลี่ยนไป เพราะว่าผมมองว่าเท่าที่ฟังจากค่ายอ่ะค่ายก็จะบอกว่าทำไมมาม่าได้อย่างนั้นทำไมมาม่าได้อย่างนี้ แต่ว่าผมว่าทุกวันนี้ทุกคนเริ่มจะเรียนรู้แล้วว่าเฮ้ยการที่จะใช้คู่มือใช้วลันทรอ่ะต้องประมาณไหน แล้วก็ผมว่าอิงก็เปิดรับมากขึ้นในการที่จะทำอะไรบ้าๆบอๆหลังจากเป็นโกโกวาไปแล้ว
แต่น่ารักมากนะ
ก็ก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆมากเลยค่ะ
จริงๆเวลาเห็นบิลบอร์ดน้องอิงพี่แบบขับรถรถติดพี่ก็อารมณ์ดี
แต่ว่าเอ่อตัวมาม่า Squid Ink ได้รับรางวัล marketing ด้วยนะ
ปรบมืออีกรอบค่ะ
คือวันนั้นอ่ะ
สุดยอด
วันนั้นจริงๆอ่ะเราบอกว่าอิงไปรับแทนพี่ได้ป่ะ
<laughs> หนูไม่อยู่
หนูไม่อยู่หนูไปภูเก็ตแล้วเราแบบเอ๊ะหรือให้นนท์ไปรับแทนดีวะ
เออได้นะ
ก็ไม่น่าใช่
นนท์ก็ไม่น่าว่าง
แต่งตัวเป็นโกโกวาไปรับไง แทนได้ไหม
เข้านนท์ตลอดเลยเนาะ
ให้ให้ผมเป็นตัวซีซั่นสองอะเหรอ
เออ
เอาดีเจนุ้ยไปดีกว่า ตรงกว่าเลย
ก็ผมว่าก็เป็นเคมีที่เข้ากันครับแล้วเราแค่รู้สึกว่าณวันนี้มาม่าโอเคกับอิงอ่ะเป็นเป็นเป็นเส้นเดียวกันไปแล้วอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกหรือเปล่า
เออ ค่ะ อืม
อืมหนูรู้สึก
หนูรู้สึก
มั่นใจเซนมั่นใจว่าในใน
เพราะว่าทุกคนจะพูดถึงเยอะมาก
ใช่เป็นภาพจำนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่หลังจากนี้ก็จะมีน้องนนทนนท์ด้วยนะคะคือเด
ไปตีกันครับไปตีกัน
ใช่ใช่
ไปตีกันต่อ
เซนชอบมากนะบรรยากาศที่เซนรู้สึกว่าทุกคนมีบทบาทหมดเลยเดี๋ยวอยู่ๆเราอาจจะคุยกับใครก็ไม่รู้ด้วยนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะคุยกับคนทางด้านซ้ายของพี่โจก่อนคือพี่ๆเสือร้องไห้ที่ทำให้เราได้เห็นว่ามันเป็นมิติใหม่ๆนะครีเอเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์ได้อย่างดีอะค่ะ
อ่ะ ผมว่าผมแหมใครตัดไมค์ผมวะ
มันยังดังอยู่
อะไรดังอยู่นะอ๋อผมเพิ่งเข้าใจแล้วว่าทำไมนักร้องต้องมีมอนิเตอร์อยู่บนนี้เพราะไม่ได้ยินเสียงตัวเองใช่ป่ะโอเคตอนนี้ผมก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองผมจะตะโกนทำไม
อ่า อืม
พี่เข้าใจยังอ่ะ
เข้าใจแล้วครับ
พี่เอาหูฟังไหมเนี่ยมันมีผมมีหูฟังด้วยนะ
อ๋อ
พี่ลองพูดสิ
ยืม ยืมกันได้เหรอ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
โอเคได้ยิน
โอเค
อ่า
ชัดเลย
ชัดชัดเลยค่ะพี่โจ
พูดเลยฮะ
ชัดเจนค่ะทำไมคะทำไมถึงเป็นพี่ๆเสือร้องไห้ทั้งสี่ท่าน
คือจริงๆแล้ววันนั้นอะเบื้องหลังคือพี่โค้ดมาขายงานผม
อ่า
ผมอะมีเข้าไปคุยงานกับ Good Day อยู่พักใหญ่ๆใหญ่มากๆแล้วครับตอนที่ก่อนที่จะ launch หมาล่ากับไม่ใช่หมาล่าหมาล่าดิหมาล่าปะวะไม่ใช่ก่อน Squid Ink
เอ่อตัว
ท
อันนี้
หนึ่งที่
รัฟเฟิลกับ
ตัวหนึ่งมาไม่
อันนี้พี่โจคุยกับผมป่ะฮะ
ใช่
คุยคุยกับแม่ซื้ออยู่
ใช่ป่ะนะน่าใช่ป่ะว่าใช่
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอ่ามีตัวหนึ่งเกิด
อ่า อ่า
อ่ะ
ขึ้นอ่าครับ
เออสักตัวครับแล้วก็เข้าไปคุยกับพี่โค้ดที่ออฟฟิศแกตอนนู้นยังอยู่ที่แลกเก็ตก็เข้าไปคุย
ครับ
ผมไม่ได้เข้าไปคุยกับอิงคนเดียวนะครับผมคุยกับทุกคนจริงๆนะ
ครับ
เออผมก็ไปคุยกับแกแล้วก็โอ้กูกูคนว่างขอโทษนะครับผมพูดคำหยาบ
น้อง น้องชายพี่โจไม่มีใครว่าอะไรเลย
น้องชายแม่งแซวเคลี้ยเลยก็ก็พี่นายกมือว่าใคร
พ่อแม่ซื้อครับ
อ๋อโอเคครับ
คุณว่ามีแม่ซื้อเหรอ
พี่นายพี่นายไม่ไปมาซื้อด้วยก็เราแค่รู้จักว่าเราเรารู้สึกพี่ๆเขาเป็นคนที่แบบมีอะไรมากกว่าที่เราคิด
ครับ
ไม่ได้เป็นคนปกติเหมือนเรา
อืม
อ๋อ
เมื่อกี้ชมเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับชมชมแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราติดตามช่องพี่เขาอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราก็ว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่มาม่าเข้าไปมีส่วนร่วมได้จนอยู่มาวันหนึ่งพี่ก็มาขายงานที่บริษัทอะครับแล้วเขาก็พี่ผมไม่รู้พี่พูดจริงพูดเล่นอะว่าแบบพี่ใช้พวกผมเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะใช่ไหมพี่พูดใช่ปะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ อ่าใช่ครับพี่คนเราเวลาขายขายตัวเองต้องขายไปก่อนครับ
อืม พูดจริงพูดเล่นคะวันนั้นพี่โคดี้
โอ๊ย ใช่ได้เวลา